โอ้ยเดี๋ยวยายมองมาย่างมาเห็นต้นนี่ต้นนี่คือปลูกใหม่บ่
ครับ ตัวนี้ใหม่ขึ้น ต้นเก่ามันเป็นเชื้อราครับ มีทุกสวนแหละครับเชื้อราแต่ว่า
อ๋อ ต้นเก่าเป็นเชื้อราที่เว้าออกว่าคือเคลียร์ออกให้หมด
แก้ออกตัดออกขุด
แล้วก็โรยปูนขาว
ขุดรากมันออก
อ๋อเคลียร์ออกให้หมดแล้วก็เอาต้นใหม่มา
ครับ
ต้นนี่ที่เห็นนี่อายุประมาณจักเดือนแล้ว
ตอนนี้อยู่ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือนบ่มันคือใหญ่แท้เอาต้นประมาณน่ะเอาเอาต้น
โอ้สวนนี้สวน สวนนี้เน้นต้นสูงต้นใหญ่ครับ
ต้นสูงต้นใหญ่ประมาณใด
ห้าสิบหกสิบก็บ่เอาครับอยู่ตอนแรกซื้อมาอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ต้นจักบาทที่ซื้อมาตอนแรก
ตอนนั้นซื้อมาอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อคือเน้นต้นใหญ่เลยปลูกแล้วให้มันแบบประมาณเกือบปีหนึ่งเลยว่าซั่นเถาะ
ครับเป็นต้นใหญ่ แม่น แม่นครับ
พี่น้องเอ้ยนี่
บ่ท่าเวลาครับซื้อเวลาไปเลย
โอ้ เว้าลักษณะการปลูกต้นทุเรียนที่ถูกต้องถูกต้องมาอีกแน่ในคลิปนี้
อยู่นี่ก็บ่ได้ขุดลึก
เออ จ้า
เน้นคูน คูนดินขึ้นคูนดินขึ้น
เน้นคูนดิน
ขุดลงแค่ครึ่งถุง
จ้า
ครึ่งถุงแล้วก็กลบ
จ้า
กลายเป็นกบขึ้นครับ
อ๋อแล้วก็คูนขึ้นเรื่อยๆกบขึ้นเรื่อยๆ
เน้นเน้นเน้นแม่นครับ เน้นนี้ เน้นบ่ให้น้ำขังครับ
จ้าแล้วก็ใส่
เน้นบ่ให้น้ำขัง
อ๋อเน้นบ่ให้น้ำขังแล้วก็ใส่ระบบสปริงเกอร์ซ้ายขวาเนาะ
แม่นครับ เป็นหัวฉีดเข้าต้นครับ
จ้าตอนปลูกใหม่ๆได้รองพื้นบ่
ตัวนี้รองเป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก ปูนขาว
รองพื้นเลย
ครับ
รองพื้นแบบผสมกับดินเลยแม่นบ่
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้เป็นคลุกใส่ดินก่อนครับบ่แม่นเทลง
คลุกใส่ดินก่อนบ่แม่นเทลง
คลุกใส่แม่นบ่แม่นเทลง คลุกใส่ดินก่อน
อืม
ก็จั่งเกลี่ยลงหน่อยหนึ่ง
จ้ะ
ครับก็จะกลบครับผม
อ๋อ อ๋อแล้วหลังจากปลูกแล้วเราก็บำรุงดูแลแบบใส่ปุ๋ยจั่งใดทุกเดือนหรือทุกสิบห้ามื้อหรือจั่งใด
สิบห้ามื้อใส่สูตรเสมอสิบหกครับ สิบหก สิบหก
อ๋อ
ครับ
สลับกัน
ครับ แล้วก็มีอินทรีย์เคมีครับ หกสามสามหรือสิบสองสามสาม
อ๋อสลับกัน
ครับ สลับครับ
ทุกสิบห้ามื้อ
ครับผม
แล้วก็ฮอร์โมนทางใบคือ
ก็ฉีดตามปกติครับ มันเป็นพวกเฮ็ดให้ใบเขียวเฮ็ดให้ใบใหญ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดให้แตกใบครับ
จ้ะอ๋อก็ประมาณนี้โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
ครับ
สุดยอด
อีกสามปีก็สิเอาลูกได้นะ บ่ได้ท่า
เออ นี่เพิ่นเพิ่นแบบมือโปรเพิ่นเว้าเลยจ้ะพี่น้องอีกสามปีก็เอาลูกได้เลยจ้ะพี่น้อง
ครับ
แล้วว่าทุเรียนนี่เดี๋ยวบอกก่อนเอ้ยถามก่อนทุเรียนนี่ก็คือถ้าเราบำรุงแล้วเฮ็ดหยังแล้วปลูกแล้วถ้ามันเกิดโรคปั๊บที่ว่ารากเน่าโคนเน่าอิหยังเราสิแก้ไขหรือสิเอาออกเลยเราสิเบิ่งจั่งใด
แก้ไขก่อนครับ แก้ไขก่อน แก้ คือรักษามันก่อน ถ้ารักษาแล้วบ่หายก็คือต้อง
จ้ะ จ้ะ
ตัดสินใจคือเอาออกครับ
จ้ะ
เอาออกจากพื้นที่ ขุดออก เอาไปเผา
จ้ะ
หรือเอาออกจากพื้นที่ เพราะว่ามันอาจสิติดกับไปกับต้นอื่นก็ได้ ความเสียหายอาจสิเป็นวงกว้างขึ้นนะครับ
จ้ะบัดนี้ก็อยากให้เว้าเรื่องเน้นเรื่องคลิปนี้เน้นเรื่องเราสิสังเกตได้จั่งใดว่าทุเรียนมันเป็นโรครากเน่าโคนเน่าหรืออิหยังเราสิสังเกตแบบใด
การแสดงอาการมันเริ่มแรกคือใบมันอาจสิร่วงก่อน
จ้า
ร่วงปึ๊บใบก็เริ่มเหลือง บ่ บ่เขียวบ่สดใส ใบหมองๆครับ
อ๋อ จ้า
แล้วก็มาเริ่มมาเริ่มเบิ่งนำต้นมันโยกต้นมันเบิ่งว่า
จ้า
ถ้าโยกต้นแล้วมันมันดิ้นมันติง คือรากมันเน่า
อ๋อ
รากมันเน่ารากมันขาด
อ๋อ
ถ้าต้นมันยังแข็งแรงอยู่มันก็บ่บ่บ่ดิ้นแรงครับ
อ๋อ จ้ะ แล้วก็แก้ไขก่อนโดยการ
เอาเมทาเล็กซินครับ
เมทาแล็กซีน
ช้อนข้าวนะครับ ช้อนกินข้าวช้อนแกง
ช้อนกินข้าว ช้อนโต๊ะเราน่ะกระบวงอะ
ครับใส่ใส่ตักมาเมทาเล็กซินอยู่ช้อนหนึ่งใส่กับน้ำคุหนึ่งแล้วก็ราดครับอ้อมอ้อมต้นมัน
ละลายในน้ำก่อนบ่
แม่นครับ
อ๋อ แล้วก็ราดอ้อมอ้อมต้น
แม่นราดอ้อมต้นเพื่อ
อย่าใกล้โคนบ่
ครับเอิ้นในในในทรงพุ่มครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ในทรงพุ่ม
จ้ะ
แล้วก็ท่าเบิ่งว่ามันแตกใบใหม่บ่ถ้าบ่แตกเราก็ต้องเราก็ต้องเอาออกครับ
เออ
ออกจากพื้นที่
อ๋อถ้าเราแก้ไขแล้ว
แม่นถ้ามันมีถ้าถ้ามันยัง
จัก จักเดือน
ถ้ามันต้องเบิ่งไปเดือนหนึ่งถ้ามันออกใบใหม่จั่งซี้นะครับ
อ๋อ อืม ต้องให้โอกาสเขาหนึ่งเดือนถ้าเขาถอดใบใหม่ก็แสดงว่ารอด
แม่น แม่น แม่นครับ
ถ้าบ่ถอดใบใหม่
บ่ถอยใหม่คือเบิด
ยืนต้นเสมอ
เพราะว่ารากมันตายแล้วครับ
อ๋อ รากตายคือถอนออกอย่างเดียว
ครับ แม่น
ถอนออกแล้วก็ทำการ
ส่วนมากเขาสิจู่โจมทางล่างก่อนคือโรครากเน่าโคนเน่า
อ๋อทุเรียนนี่สิโดนจู่โจม
แม่น
นี่บ่ แล้วปัญหาในการปลูกทุเรียนใหม่ใหม่นี่มีปัญหาอิหยังแหน่ ที่เรา
คือ
ที่เราเจอมาสวน สวนนี่ล่ะ เออ สวนพารวยนี่ล่ะ
ไม่ ส่วนหลายมันก็สิเป็นกับคนปลูกมากกว่า
เหรอ เพราะหยังคนปลูก
คนนั้นคนนี้เว้าแบบนั้นนี้ก็ไปเชื่อเขาเร็วโพดก็ว่าตัวนั้นตัวนี้ดี เออ
อ้าว แล้วคนเฮ็ดนี่ อั่น คนเฮ็ดสวนนี่ไปเรียนรู้มาจากทางใด ถามแหน่
อืม หนึ่งก็ฟังเขาก่อน ฟังทุกคน
เออ เออ
ฟังทุกคนแล้วก็มาแยกแยะเอาอีกทีหลังว่าดีหรือบ่ดี
เออ เออ
ครับ
อ๋อ หาแนวทางเจ้าของ
หาแนวทางก่อน
เออ
แล้วก็หนึ่งส่วนหลายผมก็บ่ได้เหมารวม เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันต่างกัน
อืม
ไปอิง ไปอิงทุเรียนใต้ ไปอิงทุเรียนจันทน์บ่ได้ครับ
อ๋อคือว่าซั้น
ภูมิอากาศมันต่างกันครับ
อ๋อ ภูมิอากาศ
แม่น
อืมอืมอืม
ของเขาอาจสิเป็นก่อนเรา เราอาจสิเป็นหลังเขาครับ ช่วงฤดูฝนมัน
อืม
มันต่างกัน ของเราอันเน้นแล้ง
อ๋อ
แต่ของเขามันเทิงแล้งเทิงฝน เขาสิเฮ็ดยากกว่าครับ
จ้ะ อ๋อ นี่เนาะการดูแลทุเรียนปลูกใหม่เนาะ
ครับ
อืม ว่าซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาพ้อกันคลิปหน้า <laughs> ไปเรื่อยเรื่อย <laughs>